สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยาย พร้อมกับน้องหลานะครับเนาะสิพามาเบิ่งวัวงาม สวัสดีครับน้องหลา สวัสดีครับ <laughs> สิพามาเบิ่งสองสาวดากต้นๆนะครับเด้อมื้อนี้
อิหยัง
สองสาวดากต้นๆเด็กปั้นในฟาร์มนะครับเด้อน้องน้ำมนต์กับ
มาอาบน้ำ
น้องหยังก็
ไลลา
กับน้องไลลาเด็กปั้นในฟาร์มครับสามสองสาว เอฟ หนึ่ง มนต์เสน่ห์
เอฟ สองเท่าไหร่ เอฟ สอง
เฮ้ยสองสาว เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ครับ มนต์เสน่ห์วัวลูกผสมนะครับเนาะ ลูกผสมเงินแสนเงินล้าน เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พี่น้องเนาะมาเบิ่งของสวยๆงามๆดากต้นๆดากใหญ่ๆ มาครับเฮาสิพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ มาเริ่มที่สาว เอฟ หนึ่ง ครับน้องไลลา นี่นะครับเด้อน้องไลลา สุดยอดวัวสาวอนาคตไกลครับ วัวสาวอนาคตไกล โอ้ยน้องลา มันซ่อนเนื้อหนังไหม บ่ได้ออก
ต่างหลาย
บ่ได้ออกสื่อจักเทื่อแม่นบ่ครับตัวนี้
บ่ค่ะ
บ่เคยออกสื่อเพราะว่าเพิ่นเพิ่นย้านออกแล้วมันบ่อยู่นะ ก็เลยบ่ได้ออกสื่อจักเทื่อ
ตัวนี้เก็บไว้
เลี้ยงมาตั้งแต่ สามสี่ เดือนนะครับเด้อตัวนี้นำเข้ามาจากนานาฟาร์มครับตั้งแต่ สามสี่ เดือน จนตอนนี้ได้ปีกว่านะครับเนาะ ประมาณ สิบสามสิบสี่ เดือนแล้วครับ ปุ้ยสาว เอฟ หนึ่ง นะครับเด้อนี่ครับ เบิ่งเนื้อหนัง เนื้อหนัง เบิ่งหลังครับวันนี้ โอ้ยหลัง ตายตายตาย
นั่งนั่งนั่ง
ตะหนอกครับเบิ่งตะหนอกโอ้ยต่างคอ บ่มีปันปันว่างัวมานงัวท้องเนาะครับน้องหลาเนาะ มื้อนี้เอาออกมาอาบน้ำบ่ครับ
ค่ะ ออกมาอาบน้ำตากแดด
ออกอาบนะออกมาอาบน้ำกาดแดดเนาะครับเนาะ หลายคนที่สงสัยว่ามันแสนหม่องใดมันสองแสนกว่าหม่องใด มันสิมี <laughs> มันสิสองแสนกว่าอยู่ลึกๆของมันนั่นแหละครับถ้าไผแนมเห็นก็ค่อยเห็นถ้าไผแนมบ่เห็นก็เป็นแค่งัวตัวหนึ่งนะครับเนาะ กะ บ่ว่ากัน คุณค่าของมันอยู่ที่คนมองนะครับเด้อคนสิมองเป็นงัวตัวหนึ่งก็ได้คนสิมองเป็นงัวเอฟงัวสายพัฒนา อีกอย่างหนึ่งก็ได้คนสิมองค่าหลายกว่านั้นก็ได้มันแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองแต่ละคน เอาที่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาตอบโจทย์ได้เฮาก็เฮ็ดไปครับ มื้อนี้เฮาสิมานำเสนองัว เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ให้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์ ต่างจากที่เฮาเคยเลี้ยงตามพ่อแม่มาเนาะ ว่า อยากเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาสายพันธุ์ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่กำลังอยากมีอาชีพเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ คือการพัฒนาวัว F เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ครับ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้เป็นสาย สายใดวะ
บ่มัน
เป็นลูก ลูก เอส เค สี่สามสาม Junior นะครับเนาะ ตัวนี้
เนื้อหนังห้นา
โอ ยเนื้อหนังครับพี่น้อง ผมก็คิดเลยว่าเลือดร้อยบางโตก็ยังบ่ปานนี้ครับ เป็นการผสมผสานที่ลงโตแฮงครับ เบิ่งดากเด้อพี่น้อง ดาก อีพ่ออีแม่ดาก
เอาอีกลูกขานี่ขาขยับมาเอานี้นำ
มีหลายคนว่างัวก็คืองัวคือเก่า
เอามา
สิไปซื้อจั่งใดแสนสองแสนสามแสน มัน มันต่างกันบ่น้องหล้า ก็ต่างกันเดะเนาะ แล้วแต่มุมมองเนาะ แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ คือไก่ คือไก่ คือนาฬิกา คือหมา คือแมวล่ะครับ ให้ฟรีก็บ่อึดหมา ตัวละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็บ่อึด ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะครับเนาะ อันนี้เราห้ามกันบ่ได้ครับ มันแล้วแต่ละมุมมอง เลือกที่จะทำ เลือกที่จะเห็น เอาเด้อครับเนาะ มื้อนี้เราก็สินำมาให้เบิ่งความสวยงามของงัว เอฟ หนึ่ง ในฟาร์มเรากับ เอฟ สอง นะครับเนาะ มื้อนี้สิเน้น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 ตัว เอฟ หนึ่ง นี่แหละครับ เพราะเพิ่นยืนอยู่ข้างนอก เอฟ สอง ตัวนั้นถ่ายแล้วครับ น้องน้ำมนต์ถ่ายไปแล้วเมื่อวานเมื่อก่อน มื้อนี้เน้นน้องไลล่าให้เบิ่งนะครับเนาะ มีราคาเปิดอยู่บ่ครับน้องหล้า
ราคาหลังไมค์ค่ะ
ราคาหลังไมค์เนาะ โคมนี่สองตัวนี่อยู่ที่หากลัวเด้อครับเด้อ คุยได้ครับหากลัว เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ห้ากลัวขึ้น ขึ้นเครื่องบินให้เลย โอ้ย ไผสิมักงัว ไผสนใจเอางัวไปเฮ็ดงัวประกวด ไผสนใจพัฒนาสายพันธุ์ ไผมีแนวความคิดที่ตรงกันก็โทรหาเราได้เด้อครับเด้อ ศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า รายละเอียดราคาเราคุยกันได้ครับ หากลัวโคมนี้ สองตัวนี้ สุดยอด สุดยอดอีหลีครับ ใส่น้องหลายืนตรงข้างกันเห็นนะ
ขนาดนี้
น้ำมนต์หันมาลูกน้ำมนต์ น้ำมนต์เอ้ยหันมา ตะกี้เคยฝัน อยากมีแบบซี่แต่ทุกมื้อก็มีแล้วครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเนาะครับเนาะ
ฝันเป็นจริงเหรอ
ฝันที่เป็นจริงแต่ก่อนผม ผมขายทุเรียนอยู่เนาะ ผมก็มีความคิดอยากเลี้ยงงัวนำเขา ผมก็สั่งซื้องัวในเฟซนี่แหละครับ มาสองโตว ก็เป็นไทยกลางๆผสมบรามันแน่นี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงงัว บ่ได้คิดว่าสิมาได้ไกลปานนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากถึงพี่น้องที่ ที่อยากเฮ็ดอยากทำเนาะครับเนาะก็ถ้าเราได้ลงมือเฮ็ดนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อิหยังที่ยังบ่ได้เฮ็ดอย่าเพิ่งไปคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทาง มื้อนี้ โอ้ยกำลังเห็นงัวเจ้าของงามแรงมื้อนี้ มันบ่ค่อยได้เอาออกมานะครับ งามงามงามคัก สุดยอดสายพันธุ์ สุดยอดการพัฒนาเนาะครับเนาะ เอฟ สอง ตัวนี้ เอฟ สอง นะครับเด้อน้องน้ำมนต์ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง อีกไม่ไกลเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงเลือดร้อยแม่นบ่น้องหล่ะ
เลือดร้อยมีแล้ว
เลือดร้อยมีอยู่แต่ว่าเราอยากพัฒนาแบบว่าไล่จาก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ไปฮอดเลือดร้อยนะน้องหล่ะ เพื่อเป็น เป็นการที่ถึงถึงจุดสูงสุดในการพัฒนาเนาะครับเนาะ แล้วก็พัฒนาให้มันลงโตออกมาเป็นตาเบิ่งนำบ่แม่นพัฒนามีแต่ชื่อว่าเลือดร้อย
น้ำมนต์น้ำมนต์นิ่ง
แต่โตงัวแอะแยะอยู่มันก็บ่แม่นนะครับ เลือดร้อยมันก็ต้องมีความลงโตของมันให้มันสมกับคำว่าเลือดร้อยนำ มื้อนี้ สุดยอดสายพันธุ์นะครับเด้อ ฝากถึงผู้ที่กำลังอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ตัวนี้
ให้ทุกคนมีความ
ปีกว่า
ว่าจั่งใดก็
ตัวนี้ปีกว่า ตัวนี้ก็ตั้งสิบปี
ตัวนั้นสิบเอ็ดเดือน ตัวนี้ปีกว่าครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง โอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอน น้องหล่าเอ้ย เอาเด้อครับเด้อถ้าใครอยากเบิ่งโตจริงมาเบิ่งได้เด้อครับเด้อที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าเขาก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เบิ่งเด้อครับเด้อบ่ได้ว่ามีแต่แบบซี่ครับ ผู้ใดเหมาะกับแบบใดก็มาเลือกเอาครับ มีทุกแบบมีทุกเพศโอ้ยสุดยอดสุดยอด
น้ำมนต์
น้ำมนต์ออกมาเบิ่งในโลกน้ำมนต์หันหน้ามาเนี่ยสุดยอดสายพันธุ์ การพัฒนาที่ลงโตแฮงครับ ซึ่งนี่ขนาด เอฟ หนึ่ง นะครับนี่เบิ่งว่าตัวน้อยตัวนี้ เอฟ หนึ่ง จักหน่อยก็ใกล้ผสมแล้วน้องหลาเนาะตัวนี้หวงหนักหวงหนาหวงไว้ดนแล้วล่ะครับ เจ้าของเพิ่นน้องหลาว่าสิลักขายอยู่
อืม
<laughs> เอาคู่นี้ใครอยากเอาไปเฮ็ดความฝันก็หากลัวเด้อครับเด้อหากลัวคุยกันได้ครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าโทรหาเฮาได้ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับเด้อก็ฝากช่องน้ำแค่เนี่ยครับช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปงัวงามๆสิมาเปิดให้พี่น้องจับจองกันช่วงนี้ มีหลายคักเด้อครับเด้อช่วงนี้ว่างครับสิเอาแต่งัวมาเปิดให้เบิ่งคักๆเบิ่ง พี่น้องก็อย่าลืมครับบางโตถูกบางโตแพงก็อย่าว่ากันครับ แล้วแต่สถานะแล้วแต่ความเป็นไปได้ <coughs> แล้วแต่ความมักความชอบนะครับเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ